สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมนะครับก๊อฟนะครับที่ปรึกษาการขายนะครับรถ Ford นะครับประจำศูนย์ Ford พระประแดงนะครับเครือออโต้แกลเลอรี่นะครับพบกับก๊อฟนะครับก็จะมีรถ Ford นะครับมารีวิวให้ชมกันนะครับวันนี้ก็เป็น Ford Ranger นะครับ XLT สี่ประตูนะครับมีจำหน่ายทั้งที่เกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ธรรมดา แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเกียร์ออโต้ เก้าแสนสองพัน บาทนะครับเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับเกียร์หก สปีดนะครับมาครับเดี๋ยวก็พาชมนะครับคันนี้แต่งอุปกรณ์อะไรไปบ้างเริ่มจากชิ้นแรกนะครับลูกค้าเลือกติดนะครับอะคริลิกนะครับนี่นะครับคำว่า Ranger นะครับเป็นสีโครเมียมนะครับเพื่อให้ตัดกับตัวรถซึ่งเป็นสีเทานะครับก็เพิ่มความโดดเด่นนะครับให้กับด้านหน้ามากยิ่งขึ้นลูกค้านะครับเลือกแปลงนะครับหน้านะครับเป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับตัวนี้นะครับประกอบไปด้วยกระจังหน้า Raptor นะครับสีดำด้านนะครับฟอนต์นะครับคำว่า Ford ลูกค้าเลือกนะครับเป็นสีเทานะครับสีเดียวกับตัวรถไฟ แอล อี ดี สามจุดนะครับแล้วก็กันชนหน้านะครับสีดำด้านนะครับพร้อมกันแท้งนะครับหรือใช้กันชนเป็นสีเงินใส่ครอบไฟหน้านะครับเป็นสีดำด้านแล้วก็ทำไฟนะครับเพิ่มเติมให้เต็มระบบเลยนะครับวงแหวนทรงสี่เหลี่ยมนะครับลูกแก้วนะครับก็เลือกเป็นบูอายนะครับแล้วก็ไฟวิ่งกลางวันนะครับกับคีบมัสแตงนะครับสามคีบนะครับพร้อมต่อสเต็ปไฟเลี้ยวด้านข้างตัวรถนะครับซุ้มล้อนะครับขนาดหกนิ้วนะครับแบบไม่มีหมุดนะครับเป็นสีดำด้านล้อแม็กนะครับอันนี้นะครับเป็นแม็กขนาดสิบหกนิ้วนะครับเป็นแม็กยาชิโยดะนะครับ Extreme นะครับเป็นแม็กอันนี้เป็นแปดก้านนะครับดำ milling ก้านนะครับแล้วก็ดุมสีเงินนะครับหรือแม็กสี two-tone นั่นเองนะครับพร้อมยางฮันคุกไดนาโป เอ ที สอง แก้มนะครับคันนี้เป็นสีโครเมียมเดิมมาจากโรงงานนะครับกระจกมองข้างมือเปิดเป็นสีดำเงามาจากโรงงานนะครับอุปกรณ์ที่เพิ่มเติมนะครับก็ราวหลังคานะครับสีดำด้านกันสาดเข้ารูปนะครับสี่ชิ้นนะครับเบ้ารองมือเปิดนะครับสีดำด้านครอบฝาถังน้ำมันนะครับเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็ roll bar เหล็กนะครับทรงขายาวนะครับของ Outlander นั่นเองท้ายกระบะนะครับก็ใส่ครอบไฟท้ายนะครับเป็นสีดำด้านแล้วก็ครอบท้ายนะครับ Ford นะครับอันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยนะครับพร้อมกับตัวกันชนนะครับอันนี้เป็นกันชนเดิมนะครับที่มาจากโรงงานนะครับเป็นสีดำอ่าเป็นสีออกเทาๆนะครับมาพร้อมกับเซ็นเซอร์สี่จุดนะครับคันนี้ก็จะดูแบบเรียบๆหน่อยนะครับไม่ได้ติดสติกเกอร์ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าสวยอีกแบบหนึ่งเลยนะครับก็จะดูแบบเนียบๆเรียบๆหน่อยนะครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจสอบถามนะครับโปรโมชั่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Ford Ranger Ford Everest นะครับสามารถโทรมาสอบถามพูดคุยนะครับที่เบอร์ที่ก๊อฟขึ้นไว้ให้ได้นะครับหรือใครชอบรูปแบบการตกแต่งแบบนี้นะครับสามารถส่งรูปหรือคลิปมาให้ก๊อฟได้นะครับยังไงนะครับรบกวนคุณลูกค้าทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง YouTube ก๊อฟด้วยนะครับและเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าก๊อฟจะนำ Ford รุ่นไหนมารีวิวให้ชมกันคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ